เอาจริงวันนี้ช่วงลุยหนึ่งคุณผู้ชมเห็นใช่ป่ะเรารายงานเรื่องแต่ละจังหวัดเมื่อกี้ก็มีที่สุรินทร์ใช่ไหมที่ตาควายแล้วก็มีศรีสะเกษเดี๋ยวมีภาพรวมคุณผู้ชมฮะล่าสุดเนี่ยรู้สึกกองทัพเขาแถลงจำนวนการเก็บลูกระเบิดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พระเมื่อกี้กำลังขอสันติภาพแต่ขณะเดียวกันระเบิดของบ้านพระเนี่ยนะฮะพระเขมรเนี่ยถล่มบ้านเรายับเลยเนี่ยนะฮะเป็นไงครับเมย์
เขาแยกเป็น 4 จังหวัดแต่รวมทั้งหมด 432 รายการนะคะ ถ้าไปดูที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ จะเห็นว่าเก็บกู้ BM 21 ที่เป็นลูกจรวดเนี่ยได้ 28 นัดนะคะ ลูกปืนใหญ่ 31 นัด ลูกปืนคอ 21 นัด แล้วก็วัตถุระเบิดอื่นๆ 11 รายการ ถ้ามาดูที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ มี 234 รายการนะคะ เป็น BM 21 206 นัด ลูกปืนใหญ่ 3 นัด ลูกปืนคอ 36 นัด แล้วก็วัตถุระเบิดอื่นๆ 19 รายการ สุรินทร์นี่เยอะสุดเลยนะคะศรีสะเกษ 92 รายการค่ะ เป็น BM 21 33 นัด แล้วก็ลูกปืนใหญ่ 65 นัด ส่วนอุบลราชธานีจะมี BM 21 26 นัดด้วยกันค่ะ
นี่ครับขณะเดียวกันกองทัพเรือเดี๋ยวให้ดูข้อความที่กองทัพเรือแล้วรูปแบบเต็มๆหน่อยนี่คือสิ่งที่เมื่อกี้พระเขมรเรียกสันติภาพแล้วจะหนุนทรัมป์ให้ได้โนเบลขอดูบ้านเรากำลังจะตีแสกหน้าพวก
ค่ะ
กองทัพเรือเขาก็ไม่ได้ว่าพระเขมรนะเนาะผมพูดให้ก็แล้วกันเรากำลังเอาข้อมูลมาหักล้างพระเขมรที่บอกว่าคุณมาเน็ตต้องการสันติภาพล่าสุดขอดูภาพกองทัพเรือหน่อยฮะเจ้าหน้าที่ทั้งหลายเนี่ยที่เขาออกไปนี่เมนี่คือส่วนหนึ่งของกองทัพเรือใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
กองทัพเรือบอกหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดมนุษยธรรมกองทัพเรือคือเรานึกว่าแต่ตชด.
ใช่
ปรากฏกองทัพเรือก็มาเก็บระเบิดด้วยนะคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะเดี๋ยวลองประมวลภาพแบบเร็วๆเลยที่น้ำยืน กองทัพเรือเนี่ยเข้าไปที่หมู่ 6 บ้านน้ำยืนตำบลทรงอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลพบหลุมระเบิดหลายลูกนะครับโดยเห็นบอกว่านี่คือภารกิจที่กองทัพเรือก็เข้ามาร่วมสนับสนุนใช่ไหม
ค่ะ
ในการเก็บกู้ระเบิดนี่ฮะ ขณะเดียวกันเนี่ยล่าสุดนะฮะ ทางด้านของเพจกองทัพบกทันกระแส มีการออกมาพูดถึงสภาต่อต้านแห่งกัมพูชาโดยสมรังสีอีกเหมือนกันครับเม
ค่ะ
ลงไว้ว่ายังไงนะครับ
คือทางด้านสมรังสีเนี่ยเขาเป็นฝ่ายค้านเขาแถลงบอกว่า
ซึ่งตอนนี้อยู่ฝรั่งเศสใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นฝ่ายค้านนะคะคุณสมรังสีบอกว่าตั้งแต่หยุดยิงกัมพูชาควบคุมพื้นที่ใดได้บ้างจำนวนผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บคือเท่าไหร่จำนวนครอบครัวผู้อพยพเท่าไหร่จำนวนแรงงานที่กลับจากไทยว่าแต่คนเองกัมพูชาคนกัมพูชาเองรู้หรือยังนะคะนี่เขาก็เลยบอกว่าแฮชแท็กฮุนเซนอาชญากรสงครามค่ะ
เพราะฉะนั้นก็พูดกันตามตรงเดี๋ยวถ้ามีภาพของคุณสมรังสีลองเอาขึ้นมาประกอบสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะเพราะกำลังจะบอกว่าเป็นผู้นำซึ่งสุดท้ายก็อยู่ที่เขมรไม่ได้เพราะถ้าอยู่ยังไงก็โดนเก็บแน่ๆถูกไหมฮะแล้วเอาจริงคุณผู้ชมคงรู้นะฮะฝ่ายค้านเนี่ยมาอยู่ไทยก็เยอะมีบางคนอาจจะสงสัยเดี๋ยวเอาภาพคุณสมรังสีขึ้นมาสักนิดหนึ่งให้คุณผู้ชมได้ดูนี่คุณสมรังสีใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วปรากฏฮุนเซนนี่แกเดือดมากนะเมย์เห็นบอกล่าสุดเนี่ยฮุนเซนเนี่ยเอาจริงถ้าคุณสมรังสีแกอยู่เขมรเนี่ยแกผมว่าแกก็ไม่รอดหรอกเพราะอะไรรู้ป่ะในเปิดภาพเนี่ยคุณสมรังสีเนี่ยนะฮะเพราะแกก็ต้องไปชี้แจงว่าฮุนเซนทำอะไรยังไงถูกป่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยแกก็เลยออกมาเรียกร้องตามประกาศเมื่อกี้ ฝ่ายค้านของเขมรคือคุณผู้ชมอันนี้เล่าให้ฟังนอกรอบ ท่านอาจจะแปลกใจตอนที่ก่อนหน้านี้มันมีคนเขมรใช่ไหมที่มายิงในบ้านเราอะ ชื่ออะไรเมย์จำได้ปะ
ลีกิมยาถูกยิง
คุณผู้ชมเชื่อปะว่าตอนนี้ฝ่ายค้านที่มาหลบอยู่ในเมืองไทยเนี่ยนะมาอย่างถูกต้อง
ค่ะ
เราเนี่ยพยายามติดต่อไปหาพวกเขาว่า จะมีอะไรสะท้อนถึงสถานการณ์ที่ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตไหมเชื่อไหมว่าเขาไม่กล้าออกแล้วเราถามบอกเกิดอะไรขึ้นขนาดเขาอยู่บ้านเรานะ
ค่ะ
เขาบอกเขาไม่ไว้ใจแล้วตอนนี้เพราะขนาดลีกิมยายังตามสอยถูกฆ่าในประเทศไทยได้
ค่ะ
เขาถึงบอกว่าตอนนี้เขาเลยไม่กล้าเปิดตัวเพราะเขาก็กลัวว่าอิทธิพลของเขมรต่อให้เราบอกตอนนี้เรามีปัญหากับเขาแต่เขาก็ยังไม่เชื่อว่าสายลับเขมรอาจจะมาจัดการเขาได้ ล่าสุดวันนี้เห็นบอกฮุนเซนเนี่ยโกรธมากถึงขนาดโพสต์เลยใช่ไหมคุณสมรังสีโพสต์ว่าไงครับเมย์
ใช่ คือโพสต์ประมาณว่า มีการต่อว่าด้วยคำหยาบคายว่าคุณสมรังสีเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเนี่ยนะคะ
โอ้โห
แล้วตอนนี้ประชาชนกัมพูชาก็โกรธสมรังสีมากเรื่องบอกว่าคนเขมรไม่มีศีลธรรมเขมรรับไม่ได้เนี่ยค่ะก็มีการตอบโต้ออกมาบอกว่าเพื่อนร่วมชาติที่รักเมื่อประชาชนและกองทัพของเราได้และกำลังทรมานกับการบุกรุกของประเทศไทยโรงเรียนไหนวัดอารามบ้านประชาชนจนกว่าวัดโบราณจะนับทั้งสองอย่างวัดพระวิหารถูกกองทัพไทยยิงบังคับประชาชนนับพันครอบครัวจำเป็นต้องหนีออกจากบ้านปลอมๆเป็นผู้ลี้ภัยนั่นคือความเจ็บปวดของประเทศและนั่นคือเหตุผลเขมรมาสรรเสริญกองทัพไทยที่บุกรานและอปยศและอัปยศกองทัพเขมรกลับเห็นว่าพวกเขากลับเห็นกองมาเหมือนมาต่อว่ากองทัพเขมรน่ะว่าอย่างนั้นว่าคุณสมรังสีอ่ะแล้วบอกว่าพวกเขาเป็นคนหรือสัตว์พวกเขารักชาติหรือกบฏอันนี้ก็คือเหมือนต่อว่าไปยังผู้นำฝ่ายค้านนะคะ
ว่าคุณเป็นกบฏใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่แล้วกำลังจะบอกว่าทหารของฮุนเซนกำลังทำเพื่อประเทศแต่ผิดกับคุณซึ่งเหมือนกับนิสัยกบฏนี่ฮะอันนี้คือทางด้านฮุนเซนถึงขนาดออกมาโพสต์ตอบโต้เลยเนี่ยนะฮะขณะเดียวกันอ่ะเรากลับมาตรงนี้เราให้เห็นว่าเขาเคลื่อนไหวยังไงส่วนยุทธศาสตร์ของเราเราก็คงไม่เปิดเผยเราใช้คำว่านำคืนกลับมา
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
คำพูดเราดีนะนำคืนกลับมาทำให้มาลีอยู่ไม่เป็นสุขเลยตอนนี้คำว่านำคืนกลับมาของแม่ทัพปรากฏว่าล่าสุดคุณวาสนานานุ่วมมันมีตาควายซึ่งตอนนี้เขมรอยู่ข้างในตาควายอย่าลืมใกล้กันคือตาเมือนธมปรากฏว่าคุณวาสนาก็กำลังพูดถึงตาเมือนธมอีกครับเมย์วันนี้คุณวาสนาเนี่ยโพสต์นะฮะบอกว่ากรณีถุงกระสอบทรายรอบปราสาทตาเมือนธมเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือเขมรก็โจมตีอีกหาว่าเราเนี่ยละเมิดข้อตกลงหยุดยิงเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องดูภาพที่พี่วาสนาเขาลงให้สักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะเพราะเขมรบอกแล้วว่า ตาควายก็เป็นของเขาถูกไหมฮะ
อืมใช่ค่ะ
ตาเมือนธมซึ่งตอนนี้เรายึดกลับมาเพราะเป็นของเรา คุณวาสนาลงรูปเอาไว้แล้วเขียนข้อความว่ายังไงครับเมย์
บอกว่าทหารไทยป้องกันปราสาทตาเมือนธมเป็นอย่างเข้มแข็ง นอกจากล้อมรั้วลวดหนามแล้วยังมีกระสอบทรายทำฐานที่มั่นป้องกันการถูกโจมตีด้วย สื่อกัมพูชาและโซเชียลมีเดียรายงานภาพและคลิปพลตรีเนี้ยวงผบ.พลรน้อย42ของกัมพูชาที่คุมพื้นที่แนวหลังปราสาทตาเมือนธมพาคณะผู้ช่วยทูตทหาร9ประเทศลงพื้นที่แนวหลังปราสาทตาเมือนธมในฝั่งเขมรนะคะโดยกล่าวหาไทยละเมิดข้อตกลงหยุดยิงด้วยการเอาถุงทรายล้อมปราสาทตาเมือนธมทำบังเกอร์ถึงแม้กัมพูชาจะเตือนว่าอย่าทำแต่ไทยไม่ฟังแถมตอนกลางคืนยังใช้หนังสติ๊กยิงเข้าใส่ทหารกัมพูชาด้วยทั้งนี้ในข้อตกลงหยุดยิง13ข้อไม่ได้ห้ามการป้องกันฐานที่มั่นในขณะที่ฝ่ายกัมพูชาก็นำกำลังทหารพร้อมอาวุธหนักและถุงทรายเข้าในปราสาทตาควายเช่นกันแล้วทหารเขมรที่ปราสาทตาควายก็เป็นฝ่ายเริ่มใช้หนังสติ๊กยิงใส่ทหารไทยพลตรีเนี้ยวงรอดชีวิตจากการสู้รบและมีภาพร้องไห้ขณะมีคนเขมรมากอดเยี่ยมให้กำลังใจค่ะ
กำลังจะบอกว่าที่คุณกล่าวหาว่าเราใช้หนังสติ๊กใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นการละเมิดเหรอเมย์
ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าก็ข้อตกลงหยุดยิง13ข้อไม่ได้ห้ามการป้องกันฐานที่มั่นนี่
ใช่
คือการป้องกันฐานที่มั่นของเรา
เพราะตาเมือนธมคือของเราและเรายึดแล้วตอนนี้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นไม่ได้ห้ามว่าในการป้องกันแต่คุณน่ะกำลั
ใช่ และเราล้อมแล้ว กล่าวหา
ง จะกล่าวหาแล้วคุณจะบุกเราถูกไหมเดี๋ยวลองค้างขวามือคือตาเมือนธมเอาไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวลองขึ้นภาพตาควายที่เขมรแบกปูนอ่ะแล้วคุณผู้ชมจะรู้เลยว่าอ๋อที่คุณวาสนาแกพูดมันตรงจริงภาพทหารแบกปูนของเขมรน่ะที่มันขึ้นไปที่ตาควายคุณวาสนากำลังสื่อว่าขวามือเนี่ยตาเมือนธมเนี่ยเราใช้หนังสติ๊กถูกป่ะเพราะเราก็ปกป้องถูกไหมครับเมย์เป็นเพียงการป้องกันไม่ได้ว่าขัดแย้งกับการหยุดยิงมันไม่ได้ใช้ปืนแต่ซ้ายมือเนี่ยอันนี้ก็คือตาควายเนี่ยที่คุณบุกมาแล้วเนี่ยคุณกำลังขนปูนแล้วเหมือนกับคุณกำลังละเมิดหรือเปล่าเพราะเขาห้ามเติมกำลังถูกไหมฮะนี่วันนี้บางทีเราก็ต้องใช้นักข่าวอธิบายแต่มันก็อธิบายได้กับคนไทยถูกไหมแต่นานาชาติเนี่ยแหมต้องฝากใครก็ต้องท่านวินไทยใช่ไหมแล้วก็ดร.บุ๋มปนัดดาถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่เราป้อง ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่อ่ะเพราะฉะนั้นเห็นความต่างใช่ไหมขวามือตาเมือนธม หนังสติ๊กเพื่อปกป้องซ้ายมือเขมร กำลังเข้าตาควายและขนไม่รู้ทำทางเดินหรือเปล่าเนี่ยนะฮะอ้าวประมาณนี้เราก็อธิบายตามสถานการณ์ที่เราสามารถชี้แจงได้เนี่ยนะฮะกลับมาตรงนี้คุณผู้ชมฮะล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าวันนี้ในส่วนของผู้เสียชีวิตเมื่อกี้เราพูดถึงทหารเรือใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ ค่ะ
ขอไปดูที่ชลบุรีหน่อยชลบุรีเนี่ยคือกองทัพเรือเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาสดุดี
ค่ะ
ทางด้านผู้เสียชีวิตเป็นนักรบแห่งกองทัพเรือรายที่16คุณผู้ชมครับก็คือพลเรือตรีพัชราวุฒิรัตนวงศ์ ถามว่าท่านนี้เป็นใครเห็นบอกว่าท่านเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะได้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบและวันนี้เองเนี่ยเห็นบอกว่าท่านโฆษกกองทัพเรือท่านบอกว่าการเสียชีวิตของเรือตรีภัทราวุฒิรัตนวงศ์หรือหมวดเนะใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นตำแหน่งผู้บังคับหมวดป้องกันกองร้อยกรมต่อสู้อากาศยานที่ 1 หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งทำหน้าที่ผู้บังคับหมวดป้องกันกองพันต่อสู้อากาศยานเฉพาะกิจป้องกันภัยทางอากาศส่วนหลังซึ่งเห็นบอกว่าเพิ่งได้รับการเลื่อนยศขึ้นมาเป็นนายทหารชั้นสัญญาบัตรใช่ไหม
ค่ะ
ว่าที่เรือตรีเมื่อ 4 เดือนก่อนแล้วสุดท้ายท่านมาเสียชีวิตท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถถูกส่งไปปฏิบัติตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาจนกระทั่ง 2 สิงหาคมครับตอน 1 ทุ่มว่าที่เรือตรีภัทราวุฒิกำลังปฏิบัติภารกิจในการตรวจสอบความพร้อมของอาวุธได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นจนกระทั่งท่านได้รับบาดเจ็บสาหัสและถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลและสุดท้ายเมื่อวันที่ 7 สิงหาเห็นบอกว่าทางคุณหมอได้รักษาท่านอย่างสุดความสามารถแต่ว่าที่เรือตรีภัทราวุฒิท่านเสียชีวิตลงต่อเนื่องในวันที่ 8 ซึ่งวันนี้เองกองทัพเรือเนี่ยได้มีการเห็นบอกว่าร่วมพิธีรับศพใช่ไหมครับเมย์อย่างสมเกียรตินะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยได้มีการเคลื่อนร่างของท่านไปประกอบพิธีทางศาสนาโดยกำหนดการเนี่ยที่จะมีการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพซึ่งก็คือกำหนดการในช่วงเมื่อวานนี้
ใช่ เมื่อวานนี้ค่ะ
ที่ผ่านมาขณะเดียวกันวันนี้ผู้เสียสละอีกหนึ่งท่านที่ปกป้องชาติบ้านเมืองทีมข่าวของเราได้มีโอกาสไปคุยกับภรรยาโอ้โหลูกเพิ่งอายุ16เองเม
อืม
เนี่ยฮะ คือเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นกองทัพเรือเนี่ยเขาไปกู้ระเบิดใช่ป่ะ
ค่ะ ใช่
เข้าใจว่านี่คือภารกิจของท่านด้วยใช่ไหมเม
อืม ค่ะ
ที่ท่านต้องไปเก็บระเบิด คือบางทีเนี่ยเราก็ต้องบอกเราสดุดีทหารที่ออกไปรบ
อืม
แต่ชุดที่เขาไปเก็บระเบิดเนี่ยเขาก็เสี่ยงเหมือนกันถูกไหมที่กองทัพเรือเมื่อกี้เพิ่งขึ้นภาพให้ดูอะปรากฏว่าวันนี้เราได้คุยกับภรรยาของเขาเรียกกันผู้หมวดเนะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หมวดเนะหมวดเนะเป็นยังไงบ้างครับเม
วันนี้ค่ะเราคุยกับภรรยาหมวดเนะนะคะคือนาวาตรีหญิงเบญจวรรณรัตนวงศ์ค่ะ
นี่ฮะ อ๋อเป็นทหารด้วย
เป็นทหารด้วยค่ะเป็นทหารเรือเหมือนกันแล้วก็เป็นมีลูกสาว1คนอายุ16ปีชื่อน้องต้นตองนะคะเป็นลูกสาวคนเดียวค่ะภรรยาเล่าให้ฟังว่าสามีเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่การปะทะระหว่างชายแดนไทยกัมพูชาที่สุรินทร์เมื่อ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะซึ่งตอนแรกสามีบอกว่าไปช่วยและเป็นกำลังเสริมแนวหลังเท่านั้นนะคะไม่ได้บอกว่าปฏิบัติหน้าที่อะไรจนกระทั่งค่ะทางด้าน 2 สิงหาคมที่ผ่านมาโรงพยาบาลท่าตูมสุรินทร์ได้แจ้งว่าสามีเกิดอุบัติเหตุระหว่างการปฏิบัติหน้าที่นะคะซึ่งทางด้านของภรรยาก็เดินทางไปเฝ้าอาการทันทีค่ะตอนนั้นคือสามีไม่รู้สึกตัวแล้วค่ะจนสุดท้าย 8 สิงหาคมปาฏิหาริย์ก็ไม่มีจริง เพราะว่าสามีจากไปอย่างสงบนะคะก็ได้แต่โศกเศร้าเสียใจแต่ก็ปิติยินดีที่สามีทำหน้าที่ของตัวเองอย่างสุดความสามารถและเสียสละตัวเองเพื่อปกป้องชาติไทยภูมิตัวในสามีเป็นอย่างมาก
เห็นบอกว่าปกติแล้วสามีเป็นคนอารมณ์ดีเป็นที่รู้จักของคนในกองทัพเรือนะครับวันนี้เมื่อสามีจากไปแล้วก็มีแต่เพื่อนฝูงที่ต่างมาแสดงความเสียใจและสุดท้ายอยากจะบอกกับสามีว่ารักและคิดถึงเสมอหลังจากนี้ก็อย่างที่บอกท่านก็เป็น ทหารเรือเหมือนกันสำหรับภรรยาบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เขารักลูกสาวเขามากแล้วลูกสาววันนี้คือน้องต้นตองใช่ไหมบอกว่ารักคุณพ่อภูมิใจพ่อแล้วก็โชคดีที่ได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับและนี่ความรู้สึกของคุณแม่กับคุณลูกครับ
เป็นอย่างไรบ้างอืม
ตัวเขาก็คือไปรู้เอาในเฉพาะหน้าประมาณนี้
อืมไปรู้ทราบไปหน้างาน
ใช่
คือเขามีความภูมิใจมากในครั้งนี้
ใช่เขาอยากไปเขาอยากไป
กังวลไหมครับตอนแรก
ตอนแรกก็มีกังวลเล็กน้อยแต่ว่าก็คือด้วยหน้าที่อะไรพวกนี้เขาพร้อมอะค่ะเขาพร้อมที่จะไป
อืมตอนที่เขาไปที่ยังสุรินทร์นะครับเบื้องต้นเองมีการพูดคุยอะไรบ้างเขาบอกไหมสถานการณ์ตอนนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ
ไม่ได้ติดต่อกันเท่าไหร่อะค่ะคือเราต้องรอให้เขา ไลน์มาประมาณเนี้ยถึงจะแค่จะบอกว่าโอเคอยู่อะไรประมาณสบายดีนะอะไรประมาณนี้แค่นั้นค่ะเราไม่ได้สามารถคุยกับเขาได้
อืม
ค่ะ
กี่วันนะครับถึงเขาประสบอุบัติเหตุอะ
เขาไปตั้งแต่วันที่28
28
ค่ะ
จนวันที่2ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ตอนนั้นเราทราบข่าวได้อย่างไรครับ
อ๋อคุณหมอโทรมาค่ะคุณหมอทางโรงพยาบาลท่าตูมโทรมา
อืม
แจ้งอาการแล้วพอพี่ทราบพี่ก็รีบตามไปที่นั่น
อืมตอนนั้นอาการ
ใช่
สามีเราเป็นยังไงบ้าง
อาการไม่ค่อยดีค่ะคุณหมอบอกอาการไม่ค่อยดีก็ต้องย้ายจากโรงพยาบาลท่าตูมไปโรงพยาบาลสุรินทร์
อืม
ค่ะ
ตอนนั้นก็คือดูอาการมาเรื่อยๆ
ค่ะใช่
ความหวังมันยังมีบ้างไหมครับตอนนั้น
มีตลอดเวลาสำหรับพี่นะคะ หวังว่า เขาจะดีขึ้นตามลำดับ
คือ คือเขาสู้มาก
สู้มากสู้มาก
อืมสุดท้ายแล้ววันนี้ครับสามีเราไม่ได้อยู่กับเราแล้ว
ค่ะ
ภูมิใจในสามีคนนี้บ้างไหมอยากจะบอกอะไรกับเขาบ้างไหมครับ
ภูมิใจที่สุดเขาเป็นผู้ชายที่เหมาะสมกับศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายที่สุดแล้วค่ะ
อืม อืม
ภูมิใจที่สุดแล้ว
ก่อนหน้านี้มันมีลางสังหรณ์อะไรยังไงบ้างไหมครับ
ไม่มีเลย
อืม
ไม่มีเลย
อืมปกติแล้วพี่เขาเป็นคนยังไงบ้าง
ร่าเริง friendly แล้วก็แบบเป็นที่รักของทุกคนนะคะ
อืม
เขาจะมีเพื่อนฝูงเยอะมาก
อืม
สังเกตจากงานที่มาวันนี้ก็ได้ค่ะเยอะเยอะ เยอะ
อืมครับเขา
ไม่มีใครไม่รู้จักเขาอะค่ะเขาจะเป็นคนที่แบบ ขี้เล่นชอบคุยพูดอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนจะค่อนข้างรักเขา
อืม สุดท้ายแล้วอยากมีอะไรฝากถึงเขาไหมครับวันนี้
ก็ ทำหน้าที่ได้เต็มที่สมกับเกียรติยศของลูกผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
ภูมิใจที่สุด ค่ะ
อืม ที่ถามหน่อยนะลูกครับมีอะไรอยากบอกพ่อไหม
ก็รักพ่อมากค่ะ ภูมิใจที่ได้เกิด